วันนี้นะครับเราจะมาแกะเพลงจากการฟังนะครับ เพลงที่เราจะมาหัดแกะวันนี้ก็คือเพลงตื่นจากฝันนะครับ
ในค่ำคืนที่มีเพียงเฮาทั้งสองและดวงจันทร์
การแกะเพลงนะครับ ผมก็เน้นย้ำอยู่ 3 อย่างนะครับ มาทบทวนกันก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือเราต้องรู้ว่าเพลงที่เราจะแกะเนี่ยใช้วัตถุดิบอะไร อย่างเช่นคีย์นะครับ คีย์อะไร ในคีย์นั้นมีโน้ตอะไรบ้างนะครับ อันดับ 2 คือพอเราเริ่มแกะแล้วนะครับ เราต้องสังเกตนะครับ รูปแบบหรือทิศทางของมันให้ออกนะครับ เช่น ตัวโน้ตจากตัวหนึ่งเคลื่อนที่ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ สูงขึ้นหรือต่ำลงหรือว่าย้ำอยู่กับที่นะครับ ข้อสุดท้ายเลยข้อนี้สำคัญนะครับ ก็คือ can you sing can you play ถ้าคุณสามารถร้องทำนองนั้นได้นะครับ คุณก็สามารถเล่นได้หรือฟังแล้วก็แกะถอดมาเป็นโน้ตได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะเพลงนี้โดยใช้แนวคิดนี้กัน อันดับแรกนะครับ รู้วัตถุดิบก่อนนะครับ ผมก็ได้หามาก่อนแล้วเพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ A flat major นะครับ ประกอบด้วยทั้งหมด 4 flat นะครับ โน้ตเพลงนะครับ โน้ตทำนองของเพลงตื่นจากฝันจะใช้แค่ 5 โน้ตเท่านั้นนะครับ ก็คือนะครับ โน้ตตัวที่ 1 2 3 5 6 นะครับ ก็จะได้แก่โน้ต A flat B flat โน้ต C โน้ต E flat นะครับ โน้ต D ไม่ใช่ เป็นโน้ตตัว F นี่เกือบพลาดแล้วนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าไอ้โน้ตพวกนี้ได้มาจากไหนนะครับ ย้อนกลับไปดูตอนเก่าๆเรื่องของ scale degree นะครับ หรือ pentatonic scale นะครับ เราจะได้โน้ตตามนี้นะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้ ทีโดมีฟาลาฟามีโดทีลา ทำนองไทยๆเลยนะครับ เพลงพวกสำเนียงเอเชียทั้งหลายนะ เพลงไทย เพลงตะวันตกต่างๆนะครับ ใช้สเกลเนี้ยในการแต่งเพลงทำเพลงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับ pentatonic scale หรือ 1 2 3 5 6 เนี่ย เราจะใช้กันตลอดในการหัดแกะเพลงของเรานะครับ ต่อมานะครับ รู้วัตถุดิบแล้วว่าเราจะใช้โน้ตอยู่แค่นี้ 5 ตัว ข้อที่ 2 เราต้องรู้ pattern ทำนอง โอเค ข้อนี้เราต้องไปฟังเพลงกันก่อน ลองจำทำนองนะครับ ลองทำทำนองให้อย่างน้อยสักท่อนสั้นๆเนี่ย เราจำทำนองของมันได้นะครับ โอเค มาฟังกัน
ในค่ำคืนที่มีเพียงเฮาทั้งสองและดวงจันทร์
แค่นี้ก่อนนะครับ ดาดาดาดีดาดีดาดาดีดาดาดา ดายาดาดาดียาดีดาดียาดาดานะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาถอดย่อยออกมา โดยที่สังเกต pattern ของมันว่ามันขึ้นที่ยังไงนะครับ ผมมี pattern หนึ่งมาฝากนะครับ ที่การแต่งเพลงใช้กันบ่อยก็คือการที่ขึ้น 1 ลง 1 นะครับ ขึ้น 1 ลง 1 หมายถึงอะไรนะครับ จากโน้ตตัว1นะครับ สมมติว่าเป็นโน้ตตัวที่ 6 แล้วกันนะครับ ก็คือโน้ตตัว F นะครับ ตัวที่ 6 ตัว F นะครับ ขึ้นไป1 step 1 step ก็คือตัวนี้เราจะกลายเป็นไปหาโน้ตตัวนี้นะครับ จากตัวที่ 6 ขึ้นไปหาตัวที่ 8 หรือตัวที่ 1 นั่นเอง ก็กลายเป็นโน้ตตัว A flat นะครับตัวที่ 8 หรือตัวที่ 1 นะ จากนั้นกลับมาที่เดิม แล้วก็ลงมาอีก1 step นะครับ ลงมาอีก step เราก็จะไปโน้ตตัวไหน ตัวที่ 5 นะครับ ก็เป็นโน้ต E flat Pattern นี้เจอกันบ่อยมากๆนะครับ ขึ้น1 step กลับมาที่เดิมแล้วลงไปอีก1 step แล้วก็กลับมาที่เดิม สามารถเกิดขึ้นได้ทุกฟังก์ชัน อย่างเช่นถ้าเป็นโน้ตตัวที่ 3 เป็นไง ขึ้น1 step ก็กลายเป็นโน้ตตัวที่ 5 กลับมาที่เดิม ลงมา1 step ก็กลายเป็นโน้ตที่2นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ลองฟังเสียงซิว่า step มันจะได้ยังไงเนาะ ก็จะได้เป็น ขึ้น1 step แล้วลงมาที่เดิม ลง1 step ดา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 นะครับไทยๆเลยเนาะดาดาดาดีดาขึ้น1 step ลง1 step ดาดาดาดีดาดีดาดาดียาดาดา จากเมื่อกี้นะครับที่บอก guide step ของการแต่งเพลงนะว่าเขามักจะใช้กันที่ขึ้น1ลง1เนาะนะครับเราจะสังเกตเห็นบางคนรู้โน้ตแล้วนะครับ ดาดีดาดาดาเป็นไงนะครับดา ดาขึ้นไปดากลับมาที่เดิมดาดา รู้โน้ตแล้วใช่ไหมโน้ตตัวแรกนะครับพอเราหาเสียงไล่หาเสียงจะเริ่มจากโน้ตตัวที่6นะครับตัวที่6ของสเกลก็คือโน้ตตัว F นะครับเดี๋ยวผม เลื่อนชาร์ตตรงนี้ดีกว่าจะได้มีโน้ตให้ดูตัว F นี่ นะครับหรือตัวที่6นะครับดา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 เข้าสู่เลยดา ดาดา ดาดา ดาดาดาดี ดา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  ดา ดาดาดีนะครับเป็นไง ดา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 ตามลง ดาดา ตามลง2 step แล้วก็ขึ้นมา1 step อันนี้เป็นอีกกรอบหนึ่งนะเนาะตามลง1 step ก็คือเป็นโน้ตตัวที่5 2 step นะครับ แล้วก็ขึ้น1 step นะ ดาดาดา ก็เป็นไงครับดา ดา ดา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  สำคัญมากๆเลยเราต้องจำทำนองให้ได้ตอนแกะเนาะเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ6 8 6 5 6นะครับดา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  แล้วก็5 3 2 3 5 3 2ดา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  เห็นไหมนะครับบนคีย์ A flat เนาะนะครับ ถ้าเกิดเป็นโน้ตเราก็จะได้โน้ตตัวนี้ ฟา ลาฟา มีฟา มี โด ทีโดมี โดที
ข้อยยังจำวันนั้นที่เจ้านั้นบอกจะห่างไกล
ดา ดาดา ดา ดาดาดาดีดาดาดีดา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  pattern เหมือนเดิมเลยเพลงป๊อปเนี่ยครับเคล็ดลับของเพลงป๊อปคือเขาจะซ้ำ pattern เพื่อให้คนฟังจำเพลงของเขาได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคิดมากไม่ต้องมานั่งแกะให้เสียเวลาใช้ pattern เลยดาดาดาดีดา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 เด ดาดาดานะครับโน้ตเปลี่ยนนิดหน่อยดาดาดา ขึ้นลงขึ้น เห็นไหมถ้าเราฟัง pattern สูงต่ำออกนะครับรู้ว่าเขาใช้อันไหนเราก็จะมี choice ให้เลือกว่าทำนองของเราเนี่ยน่าจะ ไปตัวไหนต่อจากนั้นนะครับเราก็มาดูวัตถุดิบของเราว่าวัตถุดิบของเราที่มีเนี่ย เรามีอะไรบ้างนะครับแล้วลองใช้จากการคาดคะเนของเราเนี่ยเขียนเป็นโน้ตออกมานะครับแต่ที่สำคัญเราต้องได้ยินก่อนจากข้อที่ 3 ที่ผมเน้นย้ำก็คือ can you sing can you play นะครับถ้าคุณร้องออกมาได้คุณก็สามารถเล่นได้แล้วก็ฟังได้นะครับ นะครับก็เพลงตื่นจากฝันประมาณนี้นะครับจะใช้โน้ตพวกนี้ทั้งเพลงนะครับมีอยู่ 5 ตัวลองไปแกะต่อดูได้ไหมนะครับใครอยากหัดแกะเพลงเริ่มจากเพลงแบบนี้เพลงง่ายๆนะครับเราก็จะสามารถรู้โน้ตเขียนโน้ตออกมาได้นะครับเอามาเผยแพร่ต่อเอาไปขายต่อหรือเอาไปสอนต่อนะครับเอามาเล่นโชว์ก็ได้นะครับ ใครชอบไอเดียการแกะเพลงแบบนี้นะครับก็สามารถทักคอมเมนต์มาคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันสอบถามกันได้นะครับหรือทักทายกันก็ได้นะครับวันนี้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Listen Alive ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ